อืมเหี้ย เสียงเสียงไม่สะท้อนไอ้เหี้ย ปิดปิดไว้ละได้ปะวะ เย้ร้อยกว่าคิว ทำไมกูกากอย่างวะไอ้เหี้ย
พี่วาเข้าอะไรปะ
ฮะกูกำลังเข้าอยู่กูตีมอยู่นะ
พี่ไปไหน
อ๋อในเฟซใน ยูทูบ
ส่งส่งมาดูดิ สวัสดีครับพี่วาเข้าอะไรปะ
ฮะ
คิวที่ไหนพี่ผมเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวแชร์ให้แป๊บนึง
พี่โป้งคิวไหนพี่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ต้องไปแชร์ในสนามพี่เทสแชร์อะไรเฟซไอซีแล้วกัน
ไม่มึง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 ไปแชร์เอาแชร์ลงกลุ่มไอ้ปกติเพราะพวกพี่ตั้มที่พวกพี่ตั้มแชร์เว้ยถ้าไปแชร์ในไอซีกูไม่อยากให้ใครรู้
ผมเข้าไปให้มาแล้ว
พวกพี่ตั้มเขาแชร์เหรอเวลาตีมอะ
นี่พี่ไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้มันต้องแชร์ก็ได้ฐานเขายังไงมันก็มั่นคงหมดแล้วน้อง ถูกปะล่ะยังไงฐานเขามั่นคงหมดแล้วไม่ต้องแชร์ก็ได้มีคนดูแล้ว
ใช่
แต่มันก็แล้วแต่อาจจะแชร์ในเพจก็ได้มั้ง
อุ้ยมอส Mos Soyed เหรอ
ใช่เนาะ ชื่อพี่อ่ะ
พี่เข้าโซโซเยตนานยังเนี่ย
ปีปีกว่าแล้วน้อง ตั้งนานแล้วอยู่ตั้งแต่ไปเปียกยังไม่ได้ไปอยู่กับพี่คิงอ่ะ
กูเดินรออยู่ตามนี่ดีเนี่ยมึงโดนกูแล้วก็ฟรีฟรี
เล่นเกมอะไรอะเล่นเกมอะไร ตอนแรกๆเลยอะ
ปอซีไงน้อง
เนี่ยมึงโดนกูระดับฟรีฟร
รีไวเวอร์เหรอรีไวเวอร์เหรีอ
ไอไอบิวก็อยู่กับพี่
พี่เข้าได้ไงอะตอนแรกอะ
หมอข้างบนหมอข้างบน
พี่โด พี่โดเป็นของพี่คิง
พันห้าเหรอ
ใช่เนาะ
เกิน
หมอเวรกูอยู่ข้างบน
แล้วก็ได้ ที เอส มาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มา
ไม่พี่
แล้วก็มาเล่นกับพวกพี่ตั้ม
พี่อยู่ ใช่พี่ก็ไม่กับพี่ตั้มตอนนั้นไม่บอกซีไงพี่คิงเขาไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ พี่ก็เล่นกับพี่ตั้ม
แป๊บนึงนะ ผมอยู่ในประเทศแล้ว
เล่นกับพวกพี่ตั้ม
ใช่พี่ก็ไม่ สิบห้าคิว
พี่ไม่เติม point เหรอ
โอ้ไม่ต้องเติมหรอกของเนี้ย เติมของในด้วย
ไม่ผมเติมเป็นร้อยเดียวเองเศษเศษตังค์อะ ไม่เศษหรอกถือว่า
โอ้ ไปรายเดียวเสร็จตังค์
หายาก ร้อยเดียวอะ
กูเติมไปแม่งไม่คุ้มเหี้ยอะไรเลย
ร้อยเดียวช่วยอยู่นะ ที่จริงผมเข้ามาปุ๊บ มาอยู่ที่สี่สิบเลยอะที่จริงจะได้อยู่ที่เก้าสิบอะ
โอ้ร้อยหนึ่งตอนนี้พี่เข้าได้แล้วห้าห้าสิบตอนเนี้ยสี่คิว สิบเอ็ด
เดี๋ยวมึงเดินกรุ๊ปปีฟรี นาฮี เดี๋ยวกูแย่ฟรี
เดี๋ยว stream มาชั่วโมงหนึ่งกูมาละ
กระโดดออจี แม่มึงเดินกูเย็ดฟรี อันนี้พี่ยังไม่เข้าประเทศผมพูดได้อะ หมอแม่งชมกูแล้ว
กูเข้าละ กูเข้าไปละมันว่ามันคนดูกูแทบไม่มีเฮีย
ขึ้นมา เดี๋ยวแม่งโดนเหี้ยกันด้วย
โอเคเจอในเมืองแล้ว
Sound muted.
They can match me that I wanna
<laughs>
ไอ้หย่อยแก้หมัดเซมันมันมียูเคปะวะ
มันบ้าหาตังค์จริงๆนะคนหลังเนี่ยมาแล้วหัวเขียว
แต่มันเนี่ย
เออเขียวมันก็อยู่กับหัวไอ้หัวแสกหัวแสกมีทีมยังยังไม่มีใช่ไหม อ่าหัวแสกกลาง
สวัสดีคนดูสองคนนะครับ คนไหนวะกูต่อยไอ้เหี้ย อาตีปะวะอาตีเหี้ย ทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
มาเข้ารอบไปเลยคนอื่นมันไม่มีแล้วเลือกเข้ารอบกันไปจบ แล้วคนไม่มีอ่ะเลือกครบสองทีมแล้วก็จบแล้วชนะแล้ว
ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร
พี่วัดต่อยมาพี่ชาย
ไม่อยู่ ตัวค้อนเหรอไปไปถามมันขายเก้าหมื่นมั้ง แจ็คกี้อ่ะ
มันคุยกันยังไงวะไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยเชอรี่เฉย
ไปยืมตังค์เขาทำไม
ต่อยหมดไอ้เหี้ยตอนนั้น
อ๋อโอเคโอเค เป็นตำรวจแต่ก็มีนี่แล้วจะเอาไอ้นี่ทำไม เป็นตำรวจก็มีกระบองแล้ว อ๋อ โอเคโอเค ได้ได้ได้ มามามาไหนครบแล้วใช่ไหมมา
อะไรวะ
ไหนเอาเอาทีมเองไอ้หัวเขียวไปหาทีมหัวเขียวมาไปหาทีมไม้นม ไอทีมไอ้ก๊อตไอ้หยอยมีใครอีกคนนึงอ่ะ ก็หยอยมีใครอีก
คือมันอะไรวะมันมันมันหาหรือเหี้ยอะไรวะ
แล้วไอ้หัวหัวเนี่ยหัวน้ำเงินนะครับหามาอีกสอง
คือเราเล่นอะไรกันวะเนี่ย
แต่เราคู่มาเดี๋ยวให้เดี๋ยวมีถ้าคนคัดเลือกน้อยจัดง่ายแป๊บเดียว ได้เข้ารอบเลย ถือเงินแสนนึงเลยด้วย
เชื่อได้เปล่านี่
เชื่อไม่ได้มันก็ออกไป
อ๋อเชื่อได้ครับ
เออ
ไอ้เด็กเหี้ยดิไอ้สัส
พี่จุกอย่าแทงล้อนะ
ไอ้หย่อยเราอีกใครอีกคนหนึ่งอ่ะ
มึงเลือกมาเลยค้าน่ะไอจุกก็แล้ว
พูดอีกกันเลย กูไม่สรุปกูไม่คู่ใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ย
เออเนี่ยดูดูจุกโชว์ฝีมือเนี่ยดูดู ดู
ใครวะจุกเหรอ
ไอ้จุกโชว์ฝีมือ
ทำที่อะไรตัวเล็กหรือโดนตีนหรอ
เชด เฮ้ยมึงเฟี้ยววะ
ทำอะไรอยากโดน ไอ้นุ่นมาเลยนี่มา เนี่ยไอ้ ผมฟูกับหัวท้องอะมาเลย
อยู่ทีมไหนครับ
ทีมอะไรเนี่ยทีมสามอ่ะพี่
มึงคุยอะไรกันวะน่ะไอ้เหี้ยอืม
ทีมสามครับสามคนหาทีมมาเร็วๆยืนยืนหน้าวนเลยสามคน
หาคนต่อยอะ
สามคนเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูขอดู
ผม ผมผมเวทผมเวท ผมเวท
ไอ้มิดอะวะไอ้เหี้ย
นี่ใครวะไอเวทมันเนี่ย
เวท มาคุยอะไรกันวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เบนมันเข้ารอบไปแล้ว
เหรอ ไอ้ก๊อตมึงหาอีกคนมาดิ ไอ้จุกก็ได้มาจุกมา
ไอ้โจมันดูถูกกับมันดูถูกไอ้โจนโจฝีมือแล้วน้อง
ไอ้เหี้ยถ้ามึงอยู่กับกูมันจะไม่ได้ล้านหนึ่งนะเว้ยเพื่อน
ปล่อยของของปล่อยเขาทำไอ้เหี้ยผมไม่รู้ว่ะไอ้สัตว์กูหายกมือแล้วนะกูไม่ไปทำอะไรไปตอนนั้นไอ้เหี้ยรถก็ไม่มี
จริงอันนี้จริง
อ่ะพี่มาทีมผมพร้อมแล้ว
จะให้กูมานั่งฟาร์มมันนี่กูก็ไม่ฟาร์มเด้อ นี่
ก็จุดใหญ่โอเคมานะ
เออ
มีมีทีมไหนครับมาทีมสามมีทีมไหนอีกครับหาทีมได้ยัง ต่อแถวต่อข้างหลังหน่อยต่อข้างหลังต่อข้างหลังไอ้สองทีมนี้หน่อย ไอ้ทีมนี้หน่อย ต่อหลังเลย ไม่มันคัดเลือกมันแป๊บเดียวครับถ้าทีมคัดเลือกน้อยอ่ะ เปิดได้เลยเนี่ย ไม่รวยลุง มันจะเป็นตำรวจ ลุงอย่าทำมันเลยอย่าทำมันเลยโอ้โห ไม่ก็อัวให้ลุงอยู่แล้วลุงจะกลัวอะไรอ่ะ ให้ลุงมากกว่าแสนอยู่แล้ว ให้ล้านหนึ่ง รอ อะไรนะอะไรนะ ถ้าไม่สามัคคีจริงเนี่ยมันมัน มันไปแข่งชิงไปชิงแชมป์ประเทศไม่ได้เว้ย
โอ้โหเหี้ย
เอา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 
พี่พี่
มาเร็วๆมาเร็วครับสามให้มันสามคนหน่อยสิจะกินสองสองคนเลยเนี่ยเอาเร็ว โอเคสามอีกคู่หนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม ที่เหลือต่อยเล่นใช่ไหมไม่มีทีมสามใช่ไหมที่เหลือต่อยเล่นใช่ไหม
ไม่เหี้ยเอ้ยเป๋เฉย
โอเคแล้วนะถือว่าประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะ ที่เหลือถือว่าต่อยเล่นแล้วนะไปเข้า
มันเป็นเหี้ยอะไรนะ กูไม่มีคู่อ่ะใช่ไหม หาแค่คู่เลยนะ
เอาคืนเขาไปแล้วมึงกินอ่ะก่อนเข้ามาเนี่ยส่งของเขาไปแล้ว
อย่านานนะครับ อย่านานนะผมมีเวลาว่างนะ ผมก็มีนี่เหมือนกันว่ายังแบ่งสละเวลามาคัดเลือกให้นะครับ
กูก่อแตกไม่เป็นว่ะ สอนก่อแตกเลยดิ ใหญ่ ก่อแตกไม่เป็นสอนก่อแตกนะ ก่อแตกไม่เป็นนะ ถ้ากูเจอคนก่อแตกเป็นกูก็รุนแล้ว
ไปไม่เคยถึงเธอ ยังนึกถึงวันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง
ยี่สิบหก เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
พี่ชาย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 
ครับว่าไงครับว่าไง
ไปไปช่วยผมต่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ได้ได้
ของข้าคนนึงโอเคฮะ
ครับ ครับครับ
ก็พอแล้ว แต่ฟังความ
ได้แล้ว อันอันนี้คืออะไรอะสามสามอะไรอะ
ชิงเงินล้านครับ
ชิงเงินล้านด้วย
ใช่ใช่ ถ้าได้ก็เดี๋ยวหารสามเลย
โอ้มันควรจะได้เนาะ
จะตัดตัดยอดน้องผมออกก็หารสองพอ คนละล้านห้ากินเต็ม ใช่ป่ะโพ
อะไร อะไร
ไอ้เหี้ยอะไรมึงอะ
เอาที่มานี่มันจะ
มีมี
ไอ้เบิร์ดไม่มี
ตามเพื่อนอยู่
ให้ทุกคนมารอมึงคนเดียวเหรอวะ
เออ
เพลงไงดีวะ
เบิร์ดเพื่อนอ่ะ
ไอ้ไม่โทรตามมันมาดิ ไอ้เรา
ล้าน
ฮะ
พิมพ์หามันอยู่ไหน
สองสามสี่ห้าหก อันนี้บอกเกิดไว้ก่อนเลยนะโอ้ไม่ได้บอกเกิดพูดเลยนะใครที่ชนะวันนี้ปีเงินหนึ่งแสนใช่ไหม ในสัปดาห์วี มันจะเงินหนึ่งแสนเรือจะเป็นตัวเพิ่มมูลค่าให้ลืออีกด้วยนะเว้ย จำไว้จะมี bounty hunter เข้ามา จะมีการล่าค่าหัวเข้ามา มันจะได้มากกว่าหนึ่งล้านนะถ้าได้ชนะเอาง่ายๆ
อันนี้อันนี้เริ่มยังครับ
กำลังจะเริ่มนะครับ ร้อยเบิร์ดคนเดียวนะ
ตัวทีแล้วกูแลกจัดเลย
มายังอะ
รีตอ
ฮะ
รีตอมอมัน
มันอยู่ไหนอะ
รีกำลังเข้า
เออ
เดี๋ยวเขาหิวข้าวอยู่
บอกมันบอกมันเร็วหน่อย
เออบอกให้มันมาเลยอ่ะไม่เป็นไรมันน่าจะกินกันยากอยู่นะตอนนี้
เริ่มก่อนก็ได้มั้งพี่
อ่ะไอ้ก๊อตไอ้หย่อยไปยืนนู่นเลยยืนตรงนู้นยืนตรงนู้นยืนมือนิ้วชี้นู่น
เอ้ย
คู่ที่สองมา
น้องชาย
ต่อยชนะน็อกรอบนะครับต่อยชนะน็อกรอบคือชนะเลยนะอ่ะพร้อมนะ
หลอดนอนเราพอเปล่า
อะไรนะ
หลอดนอนอาบน้ำพอเปล่า
ไม่ไกลไม่ต้อง
พอครับ
กำลังโหลดข้อมูลอะ
ไปไปไป
เฮ้ย ครับมันเหมือนกันแล้วละ ตอนนี้เขาตอนนี้แล้วละ ติดตีแม่งเลย